แม่งเจ็บหัวไว้เฮียวันนี้แม่งก่อนที่ผมจะขึ้น stream ใช่ปะ
ว่างหนึ่ง
ผมมาสั่งกะสั่งข้าวมาแล้วผมก็ทำทำน้ำแข็งรอใส่แก้วอ่ะแล้วจังหวะผมเอาน้ำแข็งจากตู้ช่องช่องฟิตอ่ะ
ศูนย์ห้าห้าครับพี่
<coughs> น้ำแข็งมัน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 เกาะกันใช่ปะผมก็เลยเอาทุบพื้น แล้วไอ้ประตูช่องฟิตอ่ะมันไม่ได้ปิด จังหวะที่ทุบเสร็จแล้วเงยหัวขึ้นมา <laughs> หัวกูไปกระแทกกับไอ้เหี้ยประตูช่องฟิตไอ้สัตว์อย่างแรงอ่ะไอ้เหี้ยหัวโนเลย เนี่ย stream อยู่แม่งแบบแสบๆอ่ะแต่หัวไม่แตกนะ หัวโนเลยสัตว์ แล้วตู้เย็นแม่งใหญ่อ่ะตู้เย็นใหญ่อ่ะดียังไม่โดนขอบถ้าโดนขอบแล้วโดนเจาะผมว่าน่าจะหัวแตกอยู่แต่อันนี้มันโดนแบบ โดนเต็มเต็มใบอ่ะไอ้เหี้ยคุย แต่ดีนะไม่มีใครเห็นที่บ้าน อืมแต่คนใน stream กูรู้หมดละ หัวอะไรหัว หัวนี่แหละหัวธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าเอาหัวอันนั้นไปโดนก็ ต้องแบบไหนวะไอ้เหี้ยเอาหัวนั้นไปโดน ไปโดนตู้เย็น
มอไซค์ยังโหดอ่ะเพื่อน
ตู้เย็นแตกไหม
โทษครับพี่โทษครับ
ไม่ต้องถามว่าหัวแตกไหมดิ เออเป็นห่วงตู้เย็นเฉยเลยวะ ทำอะไรงัดงัดบ้านเหรอ
ใช่ครับพี่
งัดฟรีปะ
มันก็มีคนอยู่นะพี่แต่ว่าน้อย
แต่งัดบ้านตำรวจมันไม่ไล่อะดิถ้าเรางัดไม่พลาดอะใช่ปะ
ไม่แต่ว่าตอนนี้ถ้าเขาเจอรถเขาไล่ได้เลยพี่กฎใหม่ครับ
อ๋อก็คือเขาเขาเขารอเราออกมาแล้วก็ไล่ใช่ไหม
ใช่พี่แต่ว่ากฎคือต้องไล่เคสปูนก่อน
อ๋องั้นก็น่าจะฟรีอะมึงโดนไล่ปะล่ะ
ก็ไม่มันต้องแอบพี่ต้องจอดรถแอบครับ
เออ จกปูนเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
Hey, wake up.
ใครโปกวะ
Sound
ว่าไงครับ stream อยู่นะครับว่าไงให้ปิดเสียงไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่ไอ ไอโปรเจกต์ show match ยี่สิบยี่สิบครับพี่
อืม
พี่พี่อยู่ไหนนะพี่อยู่ซัมเมอร์อยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่
เออพี่ผมผมขอพี่ตามพี่ผมขอโลโก้ Diamond Head Lucky แล้วก็ Monkey King หน่อยเดี๋ยวพี่
สามแก๊งใช่ไหม
ใช่มันซัมเมอร์หมดเลยใช่ไหมสามแก๊งนี้
ใช่
ผิดปะ ใช่ใช่พี่แล้วก็โลโก้ซัมเมอร์ด้วยพี่
ได้ได้
แล้วก็ถ้าถ้าถ้าเกิดเขาอยู่ฝากให้เข้าดิสมาหน่อยพี่
ติดทิ้งลิงก์ไว้พี่หน่อย
ได้ได้พี่พี่มาในนามไหนนะพี่มาในนาม
พี่ไม่ได้ลงเลยครับไม่ไม่ได้ลงเลย
ไม่มาเหรอมาพากไม่ดังงั้นนะ
ใช่ มาพากไหมไม่เอาขอไป อย่างอื่นด้วยไม่ใช่ไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาภาค
ก็มานั่งดูด้วยกันไงพี่ feel นั้น
พี่โบ๊ทแล้วก็วันนี้ห้าโมงอย่าลืมนะจ๊ะ
ได้ครับ
อันนี้พี่โบ๊ทพี่ลิงก์ลิงก์ Discord อยู่ในหรือให้ส่งในดิสพี่
ตรงนี้ก็ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ฝากฝากฝากบอกให้สามแก๊งนี้เข้ามาหน่อยพี่
ได้ครับ
ขอโลโก้ด้วยนะครับพี่ได้ครับ
ไอ้เหี้ยบ๊อบไม่จัดการวะโอ้ห่วยเอ้ยเหี้ยสัตว์
ไม่รู้ว่าไม่กูมั้ง
ไอ้ lk ส่งโลโก้หน่อยดิไอ้ lk ส่งโลโก้หน่อยดิไอ้ยี่สิบยี่สิบอ่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะไอ้โชว์แมทน้ำท่วมอ่ะ
นะโชว์แมทน้ำท่วมเออโชว์โชว์แมทกับใครครับ
ยังไม่รู้แต่ว่าเขาให้เข้า Discord แล้วก็ส่งโลโก้ด้วยโลโก้โลโก้แก๊งอ่ะ
อยู่มั้งครับเดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้
ไอ้เหี้ยแล้วบอกทำงานทำทรงอะไรไอ้เหี้ยไอ้กรวยไดมอนเฮดอยู่แลนด์ไหนวะแลนด์เหลืองปะแลนด์ม่วงที่วัดเนี่ยแลนด์เหลืองที่เนี่ยเหี้ยเฮ้ยไอปลาหมอคางดำมึงส่งโลโก้แก๊งกันด้วยนะไอสัตว์อย่าให้ตามเยอะนะเดี๋ยวถ้ามึงให้กูตามอีกนะกูจะยื่นอีกร้อยใบไอสัตว์เข้าใจป่ะมึงรีบมึงรีบส่งเลยนะแล้วเข้าดิสด้วยนะไอปลาหมอเออรู้เรื่องนะต่อไป mkk เดี๋ยวกูบอกแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่เลยคุย เอ็ม เค mkk ยืนแลนไหนอ่ะใช่แลนคาสิโนป่ะพี่ต้องตามโลโก้แก๊งกับเข้าดิสสามแก๊งเนี่ยซัมเมอร์อ่ะ
mkk เหรอ
มันหน้าที่กูปะหวามันหน้าที่ไข่หวาไอ้บ๊อบป่ะหน้าที่เนี้ย
ครับถูกครับถูก
ไอ้เหี้ยแล้วบอกทำงานไอ้สัตว์ทำทรงอะดิ
แก๊งไหนบ้างนะครับ
เอ็มเนี่ยสามแก๊งที่เป็น tier หนึ่งเนี่ย mkk Diamond Head lk กระดาษ
ดี เอ็ม เอช เห็นรถซูเปอร์อยู่นะแต่ไม่รู้
กระดาษกลางนี่คือแลนเหลืองวัดป้าไอ้แผน
ใช่ครับใช่ครับ
ไงชนกับรถถังเฮียรถกูไม่เป็นไรเลยเฮีย
ลุงแม่อยู่ไหนอะลุงแม่ได้ไปเบครบยัง
รถไปนิดเดียวเฮียชนกับห้าร้อยโลเมื่อกี้
อะไรนะ
ได้ไวเบครบยัง
ละ ให้พี่หลงเลยพี่หลงรับอยู่
มีสองขวดอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวไปเอานะ
ได้ครับพี่อยู่ในเวลา
สองขวดเหรอเดี๋ยวดูขอดูกันนะพอป่าว
ใช่ครับใช่ ขอบคุณครับ
พี่ผมมาตามมาตามโลโก้
เอ็ม เค อยู่ไหนวะไอ้พวกลิงอ่ะมึงส่งโลโก้กันด้วยนะ
ยืนแลน
แล้วยืมเข้าดิสเดี๋ยวถ้ามึงไม่ส่งนะกูจะยื่นสักร้อยใบ
พี่ลองโพสทวิตหาดิ
อะไรถือว่ากูบอกไปละมันยืนแลนนี้นี่ เมื่อกี้กูก็ไปบอกเดี๋ยวมันเฮดมาเหมือนกัน
แล้วพี่บอกอะไรเงี้ย
บอกไปแล้วถือมันรับรู้แล้วมันไม่ส่งก็ร้อยใบอันนั้น อันนี้ใช่ MKK หรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
ใช่ MKK หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้ว M อะไรเนี่ย M M หรือเปล่าครับอันนี้
ครับใช่ครับ
อุ้ยมีเข็มเข็มทิศที่หลังด้วยเหรอ
ใช่เอาไว้ดูนี่ครับไป ออกทะเลครับ
ตามหานี่เหรอวันพีซเหรอ
ตามหาไปเรื่อยเลยครับพี่
อ๋อ อันนี้ทำงานอะไรครับ
จกปูนครับตอนนี้
เรียวดีใช้รถจี๊ปจกปูนเลยเหรอ
ครับ
ไหวปะชิวเลยปะ
รถไม่ค่อยแรงครับผมยืมนะรถน้าได้ไหมล่ะน่ะดูท่าจะแรงแล้วนะ
มันให้ยืมไม่ได้ดิครับ มันเป็นรถรถติดแก๊งอะรถรถติดแก๊งอะแต่ให้ให้ให้ลองขับได้แต่ให้ทำงานน่าจะไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผมผมขอลองได้ไหมนะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งไปด้วยไป เรียกกุศนาอะไรเฮีย
โอ้นะโอ้
โหนะ
ถ้าผมขี่นี่
สองโค้งหลุดนะนะ
โอ้นะผม
จะลองอุ้มเหรอ
อันนี้มันเป็นรถอะไรรถไฟฟ้านะ
ใช่รถไฟฟ้า electric อะ electric อะ
electric ลามาตันเหรอนะ
เออ electric ลามานอฟอะ
ได้ไหม
โซโมต้านะ
เออประมาณนั้นอะ โตโยเต้อะ
โอเคพี่
เซเรมาปัตอ่ะนะนะ
เซเรกุมบอ
แรงนะแรงจัดเลยนะ
มึงพูดภาษาอะไรวะแล้วก็พากูพูดด้วยเออไม่อย่าเรียกน้าดิ มึงหน้าแก่กูอีกเรียกกูน้าได้ไง
แก่แล้วนะผมว่าก็ เท่นะนะเนี่ย
เท่ก็ก็ก็เท่แบบแก่ๆไง โอเคไหม
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ครับ
แต่หน้าหน้าก็คล้ายๆเหมือนกันนะบล็อกบล็อกเดียวกันมะ หมอเดียวกันมะเนี่ย อื้อหือชัดเลย
น่าจะไม่รู้หรือเปล่า
ตาแดงซะด้วย พักผ่อนบ้างนะเว้ย อย่าเติมเยอะ
ครับนะ
โอเคครับเจอกัน
ผมไม่ได้นี่ครับ ลมมันแรงครับนะ
อ๋อ ใส่แว่นไว้ใส่แว่นไว้ดีกว่า น่ากลัวน่ากลัว เออ
มันแรงครับนะตาเลยแดงครับนะ
โอเคครับ ไว้เจอกันครับ
ครับผม
ไอ้เหี้ยหน้าบล็อกเดียวกันเลย